นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลท่าทองใหม่ขอเชิญร่วมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
2566 ในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 ณ สนามกีฬาหน้าที่ทำการอบต.ท่าทองใหม่ หมู่ 3 ตำบลท่าทองใหม่ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชมการแสดงบนเวทีซุ้มกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ลุ้นจับฉลากรับของรางวัล รถจักรยาน และรางวัลอื่นๆ เกือบ 200 รางวัล มีซุ้มกิจกรรม มีเครื่องเล่น มีอาหาร ไอศครีม เครื่องดื่ม ลงทะเบียนเวลา 7 นาฬิกาถึง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
10 นาฬิกา อย่าลืมในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 วันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 นี้ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าทองใหม่ ขอเชิญร่วมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 นี้ ณ สนามกีฬาหน้าที่ทำการอบต.ท่าทองใหม่ หมู่ 3 ตำบลท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ลงทะเบียนเวลา 7 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ชมการแสดงบนเวที ซุ้มกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆ ลุ้นจับฉลากรับของรางวัลมากมาย แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ